สการจ้าปู่
นมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร
งวดนี้หลวงปู่มาตามหลวงปู่บอกว่าใกล้ๆออกแต่หลวงปู่ได้ยังยังไม่ได้ได้ยังครับหลวงปู่งวดนี้
โอ้ยังไม่ได้
ใกล้ๆวัน
โอ้หลวงปู่ ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้พักติดจิตเจิตงาน
อ๋อติดกิจนิมนต์อย่างงี้บ่คะ
จิตมนต์จิตงานมนต์
ไม่ค่อยได้ยินเนาะ
ไม่ค่อยได้ยินหลวง
บ่อยค่ะ
ใน
ตา
หลวงตาพูดค่อย
บ้าน
หลวงตาเสียงค่อยปะ
เสียงค่อย
พูดเบา
พูดบ่อย
พูดเบา
เสียงเบา
เอ้ยเสียงเบา
ยังไม่ได้ ตั้งสมาธิเลยตั้งแต่นั้นมาแหละ
อ๋อมีแต่ติดกิจนิมนต์
อ๋อ
จิตมนต์
แล้วก็งานนั่นงานนี่เนาะ
ในงวดงวดที่แล้ว
ก็งาน
หมดที่แล้ว
ก็งาน งานมัน
งวดที่แล้วปู่เขียน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาทำบุญร้อยวันแล้วก็มาต่องาน
ให้
ทำไปงาน
งานศพ
งานศพ
อ๋อเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
โยมแม่ โยมแม่ที่ไป บรรจุอัฐิมาตะกี้นะ
อ๋อ
อันนี้เป็นวัดป่าหรือวัด
อันนี้เป็นวัดบ้าน
วัดบ้านเนาะ
วัดบ้าน
วัดบ้านสันติภาพ
วัด
บ้านกลางสันติภาพเลย
งวดก่อน
ในผมผม
ปู่ให้เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลย
ให้ตัวเดียวนะครับ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
มีเจ็ดเก้างวดก่อน
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเม็ดเดียว ไม่เยอะ
อืมไม่เยอะ
จ้ะ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ไม่เปิดไปอีก
กลับหน้ากลับหลังเลย
ค่ะ
ไม่เปิดไปอีกค่ะพี่
หลวงปู่เขียนให้เก้าเจ็ดตัวเดียว
ไหนไหนมันกลับด้านดู เออเปิดเปิดมาดู
อืม
เอามาอยู่ฝั่งนี้บอกโอ้
ด้านนี้นี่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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
ทะลุ
เดี๋ยวให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย
โอ้ยเนาะ
งวดที่แล้วปู่เขียน
ปู่เขียน
หลวงพ่อวานี่
ให้เป็นเป็นลายมือปู่เลยใช่ไหม
ดีเนาะ
นี่ครับอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูดูขอดูแป๊บนึง
ไปส่งดู
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าผมให้ตัวเดียว
นี่เขียนให้แค่นี้บอก
จ้ะ
แต่เราขอสาม
โอ้เขียนให้ห้า
เก้า
ตัว
เจ็ดเก้าเลยหน่อย
ห้าเจ็ดเก้า
อืมนี่งวดที่แล้วเด้อนี่
งวดที่แล้วให้
ผู้ให้ตัวเดียวแต่ว่าเราไปเขียนเพิ่มขอสามตัว
เขียนให้แค่นี้
ก็หลวงปู่บอกว่าเก่าจะมาอีกนะว่า
จ้ะเลขเก่าจะมาปู่ว่า
เรียกเก่าจะมาอีก
อันนี้คืองวดที่แล้วเนาะ
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
อันนี้งวดที่แล้ว
อันนี้งวดที่แล้ว
ปู่ให้เม็ดเดียวแต่ว่าแอดมินนั่นอยากได้สามตัวก็เลยว่าให้ปู่ให้สามตัว
อืม
อ่าสามตัวไปจุดถูกแล้ว
ก็ก็เลยไปเติมหาใส่
ปู่ก็เลยให้หาแม่นจ้ะ
หาใส่
โอ้
หลวงปู่วาสนามีแค่สองตัวจะเอาสามตัวเนาะปู่เนาะ
เอา
เอ
<laughs>
อก็ค่อยค่อยไปค่อยมา
อ่าเห็นบ่
ครับ
เห็นนะปู่
อย่าง
ค่อยไปค่อยมา
ว่าจุดอะไรนะปู่ได้เลขอะไรนะที่จุดอะไรนะ
จุดเลยเมื่อวานนี้ปูไปจุดไอ้ไอ้ที่เขาใส่ในในกล่องธูปมาน่ะมีที่ตัวอย่างไร ที่เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะ
โอ้ธูปเสี่ยงทาย
ธูปเลข
ทูบเสียง
ธูป
ตัวเลข
ทายอ่ะ
เสี่ยงทาย
ธูปเสี่ยงทาย
หลวงปู่เอาไปทิ้งใส่ไฟตรงนั้นแหละเนี่ยทางล่างนั้น
อ๋อ
ตาเออ
อืม
หลวงปู่เลยให้ให้ โยมตานั่นแหละแกไปดูนี่ไปดูเมื่อมันทำไมมันไม่แตกมันละลายแกว่าเราแกแกนึกว่าแกจะดูแกไปจับนี่มัน
มันยุ่ย
เออแต่ว่าปู่ว่าปู่ว่ามันมีตัวสามตัว ตัว ตัวเก้าตัวเจ็ดนะนี่ว่า
ตัวสาม
อ๋อ
ฮะ
ตัวเก้าตัวเจ็ดบ่ค่ะ
ปู่เห็นนั่นแหละ
อืมเห็นเห็นสามเห็นเก้าเห็นเจ็ด
ครับ
มีเลขสามตัว
แม่นจ้ะธูปเสี่ยงทายเอาไป
สาม
ไปทิ้ง
ทิ้งใส่ไฟ
ไม่ใช่
เอาหลวงตาเอาไปทิ้งทำไมคะไม่รู้บ่คะ
เพราะมันเยอะ
อ๋อมันเยอะ
นี่ นี่คนนี้ ที่เอาจุดจุดธูปหมดแล้วก็มันเหลือเหลือก็มันเป็นเข็มอยู่ด้วยที่เข็มอยู่
อื
ปูกลัวจะ
ม
ขอปู่เขียนครับจำที่ปู่
ปู่เห็นชัดอยู่บ่คะ
ปูก็ว่าปูมองว่าปูว่าว่าชัดก็ไม่ชัดปูเลยไปตามแกนะมาดูแกว่าแกว่าแกว่ามันทำไมไม่ดูก่อนไปจับมันก็แตก
แม่นเนาะค่ะ
อืม แต่แสดงว่าออก
ก็บ่รู้เนาะ
มันไหม้แล้วมันก็แตก
แต่แสดงว่าออก
ก็ปูไม่เคยจุดนะ
แสดงว่ามันต้องแตก
อืม ใช่ มันต้องแตกสามตัวนี่เนาะ
มันต้องแตกสามตัว
แตกสามตัวแต่ปู่ยังจำได้นะปู่ตัวไหนปู่พอ
แล้วก็แล้วปูเคยเห็นปูเคยให้โยไอ้เขาจุดเขาก็ว่าเอ๊ะถ้ามันที่ที่มันออกอันหนึ่งอะไรหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะมันก็ออกนะเนาะ
จ้ะ อ๋อ เคยให้โยมจุด
ให้โยมจุดดู
มันออก หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
ที่ที่ออกที่ก่อน
งวดห้าหนึ่งหนึ่งห้าอืม
ที่ อะไรหนึ่งห้าหนึ่ง
งวดนี้ปู่ก็เลยเอาไปทิ้งไฟเลย
ทีนี้ปูไม่เคยจุดแล้วปูเอาไปทิ้งใส่ไฟดูว่ามันเป็นยังไงมันจะเป็นยังไงมันเยอะเนาะมันเยอะมันเป็นสิบกว่าอันสิบกว่าชิ้น
อืม แต่เห็นชิ้นเดียวบ่
เห็นชิ้นเดียว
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 ป๊าด
สาม
เห็นที่เหนียว
เนาะแสดงว่าให้ตัวนี้เดะนี่
นอกนั้นไม่ ไม่หมดเลย
สามเจ็ดเก้า
ไม่หมดเลย
ไหม้หมดเลยที่เห็น
เหลือเหลืออยู่แท่ง
เป็นตัวเดียวมัน
ก็คือด
เดียว
ก็ตั้งอยู่อย่างนี้ตั้งเฉียงๆอย่างนี้ปูก็เลยไปไปดูที่ดังไฟที่ก่อไฟอย่างนี้ก็ตัวนี้มันไม่แตกมันเป็นมีตัวเลขอยู่หน้าวะปูก็เลยไ
อืม
อืม
ปตามพระรูปนั้นแหละมาดูนึกว่าแกจะดูจะบอกหลวงตาแกก็ไปจับมันก็แตก
สามตัวแตก
ใช่สามตัวแตก
สามตัวแตก
มีทั้งหมด สิบ อันบ่
อืม
ไหม้หมด
ก็คือ หลวงปู่เอาธูปเสี่ยงทาย
อืม
โยนเข้ากองไฟ
ใช่
ที่เหลือไม่หมด
ค่ะ
เหลืออยู่แท่งเดียว
ตัวเดียวแท่ง
แท่งเดียว
มีตัวเลข
เดียว
ก็มีตัวเลขด้วย
สามตัว
สามตัวอีกต่างหาก
ค่ะ แสดงว่าให้จั่งซี้เนาะ
เตรียมจดตัวเรา
สามเจ็ด
อืม
ครับเตรียมจดเตรียมแคปกันเลย
สาม
สาม
สามเจ็ดเก้าบ่อ้าวเขียนเขียนหน่อย
อืม
ขออนุญาตนะครับหลวง
หรือจะให้หรือ
สามเจ็ดเก้า
ขออนุญาตนะหลวงปู่เด้อ
จะให้ปู่เขียนให้
ปู่
ขออนุญาตนะครับ
เราเขียนเองก็ได้เอา
เอาเขียนไปเขียน
เพราะว่าปู่บอกแล้ว
ครับ
สามเจ็ด
ว่าอย่างนี้
อืม
เก้า
มันจะไม่ขังเหมือนไอ้ลายมือหลวงปู่เหมือนงวดที่แล้วนี่แล้ว
เอาเขียนไปมัน
อ๋อ
เอา
จังปูก็แค่ดูนะนี่กูไม่ได้เออบอกกูไม่ได้ฟันไม่ได้อะไรนะก็เขียนเองไป
ครับ
อืม
เขียนเองไป
อ๋ออ๋อ เขียนเองว่าซั้นว่า
ฮะ
เขียนเองไป
เขียนเอง
เพราะว่าปูไม่ได้
หลวงปู่บอกแล้ว
ปู่ไม่ได้ฝัน
ไม่ได้ทำสมาธิปูไม่
ฮะ
ไม่ไม่
ได้
จ้ะ
เป็นไรเราเขียนก่อน
ปู่ไม่ได้ฟัง
ให้เราเขียนเองเนาะ
จ้ะ
อันนี้ก็เป็นแค่ปูเอาไอ้ตัวเล็กๆไปทิ้งใส่ไฟ
ครับ เอา
จ้ะ
ตัว
เอาตัวเลข
อืม
มีตัวไหนนะครับผมตัวแรกปู
ปูว่าเห็นเป็นตัวสาม
เห็นเป็นตัวสามตัวแรก
ตัวสามก่อน
อ่าตัวสามตัวแรกเป็นตัวสาม
แล้วก็มาเป็นตัวเก้า
มาเป็นตัวเก้ามีสามมีเก้า
แล้วก็มาเป็นตัวเจ็ด
มาเป็นตัวเจ็ด
สามเก้า
สามเก้าเจ็ด
ตัวเดิมตัวนี้
อ๋อตัวเดิมตัวนี้
อืมตัวเดิม
อืมอ่ะ
เอา
ตัวหน้ามันเปลี่ยนอยู่นั่น
สามเก้าเจ็ด
นั่น
หน้าเปลี่ยน
เอ๊ะ
นี่มันเป็นตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณปู่
โอ้ใหญ่เบ้อเริ่มเลย
เออนี่แบบนี้แหละ
ฮะ
แบบนี้
ปู
อ๋อแบบ
เหรอปู่
แบบนี้เลย
นี้เลยปู่ว่า
อืมเห็นแบบนี้เลย
นี่
ปู
ถูกไหมครับปู
ปูว่าเห็นตัวแบบนี้แหละ
โอ้ปู่ว่าเห็นตัวแบบนี้เลย
อืม
เห็นตัวแบบนี้เลยอืม
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเราแจงให้ไหม
ไม่ต้องไม่แจงแล้ว
สามตัวก็จับเอาเองเนาะ
สามตัว
จ้ะ
ตัดเล่นเอาเองเลย
แตก
ตัดเอาเลย
ท่านผู้ชม สามเก้าสามเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดแค่นั้นแหละ
ครับอืม
ถ้าสามตัวแตกสามตัวตรงก็สามเก้าเจ็ดไปเลย
เดี๋ยวไว้นั่นแหละ
อืม
เห็นชัดไหมครับปู่
เห็น
ตัวเลขเห็นชัดไหมที่ธูปอ่ะ
เห็น ก็ว่าตัวเก้าก็ชัดแหละเจ็ดเจ็ดชัด แต่ว่าสามนี่กูว่าเป็นสามแหละมันเป็นตัวแบบนี้แหละ
อืม
เหมือนเขียนเลยเนาะเหมือนเป๊ะเลย
อ่า
ธูปโยนเข้า
บ่ธรรมดาเดะเนาะ
ไม่ธรรมดาเลยครับ
ไม่ ตัวนี้แหละตัวจะให้โชคให้ลาภ
แม่น
อืม
อ่าหาโชคหาลาภหา
ครับ
ตายายซอยหาตายายซอยให้ญาติโยมได้มีโชคมีชัยครับ มีบุญบารมีก็ได้มีเงินเฮ็ดบุญเฮ็ดทานซอย
หนึ่ง
หลวงปู่บ่ได้นั่ง
แปด
ปฏิบัติเลยว่าหลวงปู่
แปดหนึ่ง
ไปแต่จิตงานนิมนต์เขาก็เลยบ่ได้นั่งปฏิบัติบ่ได้ภาวนาบ่ได้นั่งสมาธิ
ครับ
อืม
ธรรมดาปู่เขาก็นั่งอยู่นั่งกินน้ำ
ปู่ก็ไปนั่งในซิมตลอด
สองงวดติดแล้ว ปู่ให้เข้าฝันแม่นฝันก็บ่ยาว
จะออกตัวเดิมใช่ไหมปู่ งวดที่แล้วก็ศูนย์เก้าเจ็ดใช่ไหม ปู่ให้
เก้าเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ด
เจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้า
เก้า
เก้าเจ็ด
งวดนี้มาจุดธูป ธูปโยนเข้ากองไฟสิบกว่าอัน เหลืออยู่อันเดียว
ที่มีตัวเลขโชว์
เหลือก็เหลือเป็นตัวเลขด้วย
เลขโชว์นี่เลขโชว์เป็นตัวนี้
อันที่ไม่
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็นะคะแนวทางของปู่อ้วนนะคะท่านบอกว่ายังไม่ฝัน นะคะแต่ท่านบอกนะคะว่า ท่านนะเอาธูปเสี่ยงทายไปทิ้งใส่กองไฟนะคะท่านผู้ชมนะคะสิบกว่าอันนะคะเหลืออยู่อันเดียวนะคะที่มีตัวเลขนะคะ นอกนั้น ไม่เป็นขี้เถ้าหมดนะคะท่านผู้ชมนะคะอ่านแนวทางของปู่อ้วนเด้อนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะแล้วแอดมินก็จะ
ใกล้ๆวัน
วันแต่ที่แรกนู่นแหละที่บอกโยมมาที่ว่าเห็นแต่ว่าที่ว่าฝันเห็นไหนลูกเป็ดนะ
อ๋อท่านบอกว่าฝันเห็นเป็ดด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
มันจะไม่ใช่หกเจ็ดหรอ
เนาะ
ไม่รู้แล้ว
วันลูกเป็ด
ก็นี่ก็ถูกต้องแล้วนี่
อืม
ถูกแล้วนี่
ต้องต้องมีหก
เออฝันรอบแรกเนาะ
เก้ากับหกก็ตัวเดียวกัน
ฝันรอบแรกฝันเห็นเป็ด
เก้า
นั่นแหละ
เป็ด
หกเจ็ดตัว
เจ็ดตัว
รอบแรก
รอบแรก
จ้ะแต่ว่า
อืม
เลขยังไม่นิ่งว่าอย่างนั้น
อืม
ค่ะ
บัวเรียงไม่นี่อ่ะ
ต้องรอใกล้ๆวัน
ค่ะ
รอรอ
แต่น่าจะ
หลวงปู่จะนั่งสมาธิ
รอ
เออหลวงปู่
แม่นค่ะ
ไปเอาขอเบอร์ไว้อยู่เนาะเนี่ยหลวงปู่โทรไปหา
ครับผม โทรบอก
กันจังไดหลวงปู่โทรไปหาอยู่
จ้ะเดี๋ยวทูบไอ้ปู่โทรบอกเนาะค่ะเนาะ
ครับเนี่ยปู่โทรไปหาโทรไปบอก
อันนี้เลขทูปไปก่อน
เลขทูป
ค่ะ
เลขทูบ
ไปก่อนเนาะ
สามเก้าเจ็ด
เลขทูบแตกสามตัว
สามเก้าเจ็ดตัวเดียว
โดโดครับ เอฟ ซี ประมาณ
อ่าให้โชคให้มีชัยมีบารมี นี่เงินตราไหลมานะเทมาชัยมารสีสวัสดีลาโภอิติปิโสภะคะวาโชคมีชัย
สา
ให้รวยกันเด้อใกล้จะฮอดปีใหม่แล้ว
สา ธุ ค่ะสาธุเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ